ปราจีนบุรีเมืองขึ้นชื่อเรื่องน้ำตก มีน้ำตกเยอะแยะมากมาย นอกจากนี้ยังมีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นเขาใหญ่ได้อย่างสวยงาม จุดชมวิวเขาอีโต้เดินขึ้นไป แปดสิบ เมตรนะครับ จะมองเห็นเทือกเขาใหญ่ได้อย่างชัดเจน มีมุมถ่ายรูปสวยๆ และที่สำคัญยังมีลานกางเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศอ่างเก็บน้ำกลางภูเขา และที่นี่คือป่าในเมืองปราจีนบุรีครับ ขับรถมาถึงที่อุทยานเขาอีโต้แล้วก็จะมีพนักงานคอยบริการแนะนำสถานที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำลานกลางเต็นท์จุดชมวิวเขาอีโต้เนินพิศวงองค์พระใหญ่หรือจะเป็นน้ำตก และที่นี่ยังมีค่าบริการสำหรับผู้ใหญ่ใน ยี่สิบบาท ถ้าเป็นรถยนต์ก็คันละ สี่สิบบาทนะครับ เราก็เข้ามาในจุดชมวิวที่ใกล้กับตัวเมืองของอ่าปราจีนบุรีแล้วนะครับ ก็จะมีนี่ ตั๋วค่าเข้า เท่าไหร่นะ
แปดสิบบาท
อ่าแปดสิบบาทนะครับ ผู้ใหญ่ท่านละเท่าไหร่ก็
อืม
ท่านละยี่สิบใช่ไหมเออแล้วก็ค่ารถอีกสี่สิบบาทก็ถือว่าราคาปกตินะครับ
ยี่สิบหรือเปล่าแล้วก็ค่ารถอีกสี่สิบหรือเปล่า
นี่เขาจะมี เบอร์ชัวร์มาให้เราด้วย แนะนำสถานที่เที่ยวใน อ่าเขาอีโต้ว่ามีจุดไหนจุดไหนที่สามารถแบบเที่ยวได้บ้าง จุดไหนที่แบบสวยอย่างงี้เออดีนะทำดีนะเนี่ย และที่สำคัญที่อ่าจุดชมวิวเขาอีโต้เขาได้สร้างเป็นหอหอแบบชมวิวของเขาใหญ่เป็นหอยกสูงขึ้นไปมีประมาณสามชั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าใครที่จะมาก็สามารถมาได้นะครับ อยู่ใกล้กับตัวเมืองปราจีนบุรีมากห่างจากตัวเมืองปราจีนบุรีแค่ห้ากิโลเองทุกคน อืมสุดยอด เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าวิวมันจะสวยแค่ไหนไป
จุดแรกเราจะไปที่ไหน
เราจะไปจุดชมวิวเขาอีโต้เลย สูงที่สุดของ เขาอีโต้ มาถึงแล้วจุดชมวิวเขาอีโต้ นี่ เรามาในช่วงหน้าหนาว เรียกว่าปลายหน้าหนาวนะครับ ก็จะ แห้งแล้งแบบนี้เลย ไม่มีใครสักคนข้างบน จุดชมวิวเขาอีโต้เดินขึ้นไปแปดสิบเมตรนะครับ ทางนี้จะเป็นเส้นทางที่เขาไม่ให้เอารถขึ้นนะ สามารถเดินได้อย่างเดียวแต่ ใครที่มาปั่นจักรยานเสือภูเขาสามารถขึ้นทางนี้ได้ และข้างหน้าของเรานี่ก็คือ อะไร ใบไม้ และข้างหน้าของเรานี่ก็คือจุดชมวิวเขาอีโต้ เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นเขาใหญ่ได้ แบบวิวแบบสวยมากๆเลยนะครับ นี่ที่ผมบอกว่าเป็นหอ เขาสร้างใหม่นะ สูงเหนือระดับน้ำทะเล สามร้อยสามสิบเอ็ด เมตร ผู้พิชิตยอดเขาอีโต้ เดี๋ยวนี้เธอได้พิชิตยอดเขาอีโต้แล้วนะ มีที่นั่งให้ถ่ายรูปด้วยนะ ข้างบนนี่ไงที่นั่ง และข้างหน้าของเรานี่ก็คือจุดชมวิวที่สวยที่สุดของเขาอีโต้ ให้ทุกคนได้ดูเลยนะ
ฝุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ ไม่ใช่ฝุ่นเขาเรียกว่าหมอก นี่คือหมอก <laughs> หมอกในยามเที่ยงที่เขาอีโต้
อันนั้นคือวัดอะไรอ่ะ
มะฮัว ว่าเขาใหญ่ก็สูงเหมือนกันนะเนาะ
ไหนตรงไหนคือเขาใหญ่อะ
เนี่ย เขาใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
แต่ฝุ่นทั้งนั้นเลย
อืม ไหนๆเราก็มาที่จุดชมวิวเขาอีโต้แล้ว เราก็ต้องถ่ายรูปคู่กับวิวของเขาอีโต้นะครับ ขอแบบหล่อๆ
ตึกเสา
ถ้าทุกคนมองใน วิดีโอในกล้องของผมก็จะเห็นที่เป็นเนินเขา เป็นสันเขายาว อันนี้คือสันเขาของเขาใหญ่นะครับ ถ้าข้ามฝั่งเขาใหญ่นี่ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดนครอะไรก็
นครราชสีมา
แม่นเหรอ
โคราชอ่ะ
เออ แม่นอะนครราชสีมานะครับ ส่วนฝั่งตรงนู้นจะเป็นสระบุรีนี่เป็นนครราชสีมา แล้วก็ถ้าฝั่งนู้น โน่นโน่นที่ไม่ใช่ภูเขาก็จะเป็นนครนายก แล้วก็ลงมาจากจุดชมวิวแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่จุดที่สอง เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง อันนี้จะเป็นจุดชมวิวที่เห็นตัวเมืองของปราจีนบุรีได้แบบชัดเจนเลยนะ แล้วก็จะมีอ่า วัดที่ไม่ใช่วัดสิ จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่อะ ใหญ่ ใหญ่มาก
เขาเรียกว่าพระพุทธวาละวดีศรีปราจีน สินธรโลกนาถอะไรไม่รู้ ทุบตะคิว
พระพุทธวาลีศรีปราจีนนะครับ
ไม่ใช่ พระพุทธวาละวดีศรีปราจีน
พระพุทธราวดีศรีปราจีน วรนาถ
สิรินธรโลกนาถ
โอ้ ชื่อยาวมากนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว ระวังก้อนหิน เรามาถึงกันที่จุดชมวิวพระองค์ใหญ่มากๆเลยนะครับ
เร่งต้องรับรถ
ที่บอกไว้เมื่อกี้นะ นี่ ดูความสูงของพระขององค์พระนะ น่าจะประมาณเกือบสิบเมตรอะ เผลอๆสูงกว่าสิบเมตรอีกมั้งเนี่ย ทุ่งหญ้าสีทอง ถ่ายรูปให้ด้วย จุดที่สามที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ อุ๊ย รถ <laughs> ตกใจรถ จุดที่สามที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเขาอีโต้นะครับ ก็คือจุดชมวิวเขาหินซ้อน ซึ่งจะเป็นจุดชมวิวที่มีหินซ้อนกันซ้อนกัน แล้วก็จะสามารถมองเห็นตัวเมืองของปราจีนบุรีได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ที่ข้างบนเขาอีโต้นี้นะ ผาหินซ้อนนะครับ เรามาถึงแล้ว ที่จุดชมวิวของผาหินซ้อนเขาก็จะมีสโลแกนของเขานะครับ ก็คือป่าในเมืองเขาอีโต้ปราจีนบุรี ตีดิม ตรงนี้ เพราะว่าอยู่ใกล้กับตัวเมืองมากๆห่างกันเพียงแค่ห้ากิโลเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวตอนกลางคืนด้วยนะครับ นี่ดู ป้ายมันอาจจะเก่านิดนึง แต่ก็สามารถมองเห็นได้ว่าตรงนี้จะเป็นวิวกลางคืน ตรงนี้จะเป็น ภาพภาพนานแล้วนะ นี่ อันนี้ใช้โดรนถ่าย จุดชมวิวผาหินซ้อนนะครับ จะเป็นหินซ้อนกันตั้งอยู่ในแนว ขอบป่าของสันเขาด้านทิศตะวันออก ท่านด้านทิศตะวันตก ว้าว สวยมากเลยนะครับ ดู
นี่มันเริ่ม
มันแดดอะ ลงมาทางนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะพาไปที่จุดที่สวยที่สุดของจุดชมวิวนี้นั่นก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับ เมื่อกี้เราเดินไปฝั่งขวาเนาะ เราก็ต้องเดินมาฝั่งซ้าย เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นจุดที่สูงกว่าฝั่งขวา ตรงนี้เหมือน ไดโนเสาร์ไหม เป็นหินขึ้นมาฟึบแล้วก็เป็นหินอยู่ข้างบนเป็นหัวไดโนเสาร์ ข้างล่างข้างหลังก็จะเป็นหาง <laughs> ช่วงที่เป็น ปลายฝนต้นหนาวน่าจะสวยกว่านี้นะครับ น่าจะแบบมองเห็นวิวได้ไกลกว่านี้ อันนี้เรามาในช่วงที่เป็นปลายหน้าหนาวก็จะมีพวกหมอกควัน เยอะ เยอะกว่าปกติเลยแหละ ดูดิ และจุดต่อไปที่เราจะเดินทางไปนะครับก็คืออ่างเก็บน้ำเขาอีโต้อันนี้จะเป็นจุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุดจุดที่ห้าอ่า ใช่ไหม
ไม่รู้
อืมไม่รู้เหมือนกันจุดที่เท่าไหร่
ก็ดูดิมันมีบอกตัวเลขบอกอยู่อ่ะ
<laughs> ดูไม่เป็น
ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ยอ่างเก็บน้ำมันอยู่อยู่ที่เท่าไหร่แล้ว
อ๋อ อ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำอ่างอ่างออ่างลานกลางอ๋อจุดที่แปดนะครับผมไม่ใช่จุดที่ห้านะมันคือจุดที่แปดที่อ่างเก็บน้ำเขาอีโต้เขาก็จะมีเป็นลานกางเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวได้มากางเต็นท์ด้วยนะครับจะเป็นลานกางเต็นท์กว้างมากเลยนะ ลานกางเต็นท์กว้างมาก ข้างในนี้ต้องแบบลดเสียงในการพูดคุยกันนะเพราะว่าเขามากางเต็นท์เขาต้องการความสงบเราก็เลยใช้เสียงดังไม่ได้ ข้างหน้าของเรานี่ก็คือเกาะขายหัวเราะ ของปราจีนบุรี <laughs> แต่ถ้าของจริงจะอยู่ที่ ตราดเนาะ ถ้าหากว่าน้ำขึ้นเนี่ยตรงทุ่งหญ้าสีเขียวๆตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยน้ำหมดเลยนะครับ และที่นี่เขายังมีบริการเรือคายักให้พายชมตัวเขื่อนด้วยนะ ห้ามกระโดดเล่นบนสะพานรับน้ำหนักได้ไม่เกินสิบห้าคน เรามาถึงแล้วเกาะขายหัวเราะของปราจีนบุรี รักป่ารักเรารักเขาอีโต ถ้าหากว่าน้ำขึ้นมาตามที่บอกเมื่อกี้นะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำน้ำหมดเลย มันมันน่าจะสวยกว่านี้เพราะฉะนั้นที่นี่ถ้าเป็นหน้าฝน ขอแนะนำเลยนะว่าต้องมาต้องมาลอง เหมือนเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ถ่ายมูถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปตรงนี้ สวยมากๆเดี๋ยวเราจะพาไปที่น้ำตก น่าจะเย็นกว่านี้นะครับ น้ำตกเขาอีโต้ นี่คือทางไปน้ำตกเขาอีโต้
ไปไม่ได้
อ๋อย
ก็ถึงบอกไง
มันมีน้ำตกกะ แต่ จี พี เอส มันบอกมาทางนี้
เอาได้
จากที่บอกเมื่อกี้ที่จะไปน้ำตกทางสันเขื่อนคือไม่ใช่นะครับไปผิดทางเราต้องออกมาข้างนอกตัวอุทยานแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปหนึ่งกิโลแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ตัวน้ำก็จะมาจากในป่าที่เราไปเมื่อกี้แล้วก็จะมาจากตัวสันเขื่อนด้วยนะครับ
อ่าแล้วเธอเอาอันไหนบอกเขาดิ
เอาเนี่ย
เอาเอาเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
โอเค
สองอัน
สี่สิบนะคะ
มีโอนเปล่าเออมีโอนเปล่ามีเงินสดเปล่า
นี่เดี๋ยวมันสดนี่แหละ ค่ะ
ขอบคุณครับ ไป น้ำตกก็จะ แห้งแล้งนิดหน่อยเพราะว่าเรามาในช่วงหน้าแล้งเนาะ เรามาในช่วงหน้าแล้งน้ำตกก็จะแห้ง แต่ก็มีน้ำอยู่ น้ำใส ใสเวอร์ โอ้น้ำเย็นอยู่นะ แล้วก็จะมีพวก ตะไคร่เกาะ เพราะว่า มื่น <laughs> มื่น ตะคงตะไคร่เกาะเต็มหมดเลย ที่มีตะไคร่ขึ้นไม่ได้แปลว่าน้ำเขาจะสกปรกหรืออะไรนะครับ มันก็เป็นตามธรรมชาติของเขาเลยเนาะ น้องๆกำลังเล่นน้ำ ถ้าใครจะมาแบบปิกนิกแบบเล็กๆ มานั่งทานข้าวน้ำเสือน้ำอะไรมาปู สามารถมาที่นี่ได้นะครับ แต่ต้องรักษาความสะอาดด้วยนะครับ ก่อนจะกลับนะครับ เราก็จะมาแวะกันที่เลอกินคาเฟ่จะตั้งอยู่ข้างในบริษัท ขับรถเข้ามาก็จะมองเห็นตัวร้านที่อยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านกันเลยครับ
ร้านเลอกินเขาก็จะมีเมนูเยอะแยะมากมาย มีทั้งยำวุ้นเส้นสลัด แล้วก็พวกข้าวไข่เจียวข้าวหมูสับหรือจะเป็นนี่หมูกระเทียม ผัดไทย ข้าวผัดกุ้ง หรือจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ สเต็กไก่ เลอกรีน สเต็กหมู ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูน้ำเนาะ ราคาก็ไม่แพงมากดู ร้อน สี่สิบเก้า เย็น หกสิบห้า ซึ่ง หกสิบห้า บาทเนี่ย ถือว่าราคาโอเคเลยนะ ชาสตรอเบอรี่ ดูสีดูสีสันดูสีสัน อืม อร่อยนะ หอมสตรอเบอรี่แล้วก็เขาจะมีเหมือนเป็นวุ้นวุ้นอยู่ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ย เป็นเหมือนวุ้นของสตรอเบอรี่นะครับ ขอบคุณครับ อร่อย ภายด้านนอกของร้านนะครับ ก็จะติดกับตัวแม่น้ำบางปะกงนี่ทุกท่านฟังไม่ปิดไม่ไม่ปิดไม่ผิดนะครับ คือแม่น้ำบางปะกงนะครับ นี่เห็นไหมมุมนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้เลยนะ ชี้ ตรงนี้คือลงไปข้างล่างเหรอ อ่าลงไปข้างล่างได้ด้วยดู นี่สามารถเดินลงไปข้างล่างได้นะ แต่คิดว่าน่าจะไม่มีปลา เพราะว่า <laughs> ไม่น่าจะใช่ไม่ไม่น่าจะใช่จุดให้อาหารปลา ปิดไว้ก่อน การคนตกลง ดู มุมถ่ายรูปเยอะมากนะครับที่ร้าน Le Green Cafe นะ เพียพันนะ อย่างเอามุมนี้ โอ้โห ทีแรกคิดว่าที่ตัวเมืองปราจีน เฉพาะตัวเมืองปราจีนนะครับ จะแบบ แหล่งท่องเที่ยวอาจจะไม่เยอะ แต่ที่ไหนได้เยอะ แถมไอ้ตรงเขาอีโต้สวยด้วยนะ ถ้าหากว่าเรามาในช่วงที่เป็นหน้าฝนหรือปลายฝนต้นหนาวอ่ะ น่าจะ work กว่าช่วงที่เป็นหน้าแล้งแล้วก็หน้าร้อนเนาะ เพราะหน้าร้อนมันก็จะแบบ ยังไงอะเห็นแต่สีน้ำตาลอะ หญ้าเอยใบไม้เอยร่วงหมด แต่ถ้ามาช่วงหน้าฝนหน้าหนาว หน้าปลายฝนต้นหนาวก็จะเห็นเป็นพวกสีเขียว มันจะเห็นความชุ่มชื้นมากกว่า คิดว่าอย่างนั้นนะ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับทริปปราจีนบุรี ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ